อ๋อน้ำตาสาวเขาเราเรามาสมมติสั
เร็วเร็วเร็วกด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 
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาว่ะไอ้
เวอร์
เฮ้ย
เหี้ยเวอร์
เฮ้ย
แม่งซื้อไอ้เหี้ยตัวท้องตั้งแต่สิบโลแรก
น้ำมันสาวปะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไอ้เหี้ยชีพ
เชีย
มันขี้โม้จังวะ ตึกหนึ่ง
อย่า
เทเลยหรือเปล่าเทเลยหรือเปล่า
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว
เฮ
เอว้
ยกูเห็นเป็นเวลกูรู้เลย
แถมไหมแถมไห้ม
โอ ไม่อีกแล้วโอ
ไม่แถม้
โอ
ไอ้บาไปแล้วมึง
้ ยูเกนเหรอ
มาเหมือนกูเลยสัตว์
โอ้ได้การันตีได้การันตี
เอ้ยกูแพ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุ้มอยู่คุ้มอยู่คุ้มอยู่ออกเร็วออกเร็ว
ถือว่าเอาการันตีเลย เออ
ไปไปกดกดไปเถอะเนาะไม่เป็นไรให้คิดเยอะละ
ฟิว
อืม
อืม
สิบโล ไม่อ่ะ
อืม
ไม่อ่ะ ยี่สิบละ เฮ้ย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 มันค่อยๆหายไปทีละนิดทีละหน่อย
<laughs> มันก็หายไป
อืมสามสิบ อืมอืม
<laughs> มันเอา
โอ้ยเอ้ยเมาไหมเนี่ยรอบเนี้ย
เฮ้ยมัน มัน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 ใช่หรือเปล่านะ
อืมอืมเนี่ย
มันหนึ่ง แก่เคล็ดตู้นี้ก่อนดีกว่าเว้ย
ยอตู้ที่แตกเลยโอ้ my god อืม
ใครวะเนี่ย กาลเกอร์เหรอ
เลยกะ ไม่เลยกะ
อืม
อ๋อเหรอหน้าตาเหมือนกาลเกอร์เลย เท่าไหร่แล้ววะสามสิบ
เออเออสามสิบ
อืม
ไปสี่สิบ ออกเถอะออกเร็วๆเถอะ
อืม
เก็บไว้ให้คนอื่นด้วยน้อย แล้วก็
สี่สิบ
สี่สี่สิบสี่สิบเก็บไว้ให้คนอื่นด้วยน้อยเก็บไว้ให้คนอื่นด้วยน้อย
อืม
อือหือ
เก็บไว้ให้คนอื่นด้วย
อืม
เมาไหมเนี่ยรอบเนี้ย
น้อย
<laughs> มันจะเมาอะไรเงี้ยไม่รู้
อืมสี่สิบแล้ว
โอ้โหเมาอ่ะโอ้โห
รอบต่อไปออก
สิบ
เออถ้าอันต่อ
โอ้ย
เอาละ
ไปไม่ได้เมาแล้วเนี่ย
อือฮึรู้ฮะ
อันนี้ห้าสิบใช่ไหมอุ้ยกดผิดอีกแล้ว
เออเท่าไหร่เอออืมเอยเอยเออหกสิบหกสิบ
สิบใช่ไหมเนี่ยก็คืออันต่อ
อันต่อไปเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเท่าไหร่เจ็ด เจ็ด
อันต่อไปซอฟฟิตี้ดีไหม
อ๋อเจ็ดสิบเจ็ด
โอ้ย
ไม่มีว่ะโอ้โหออฟเมาส์ว่ะ
ใช่ไหม อืม อืม
เชื่อเสียใจว่า
เรียบร้อยออฟเพชร
ใช่ไหม
เท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
แปดสิบอันที่แปดสิบแล้วอันอันต่อไป
อืม
อื้อหือ
เชย
เมาแล้วเนี่ยถ้าอันต่อไปไม่มากู <laughs>
เกลี้ยงเลยว่ะเหี้ยเอ้ย
นี่เนี่ยเนี่ยมาแล้วเนี่ย
รู้เลย
ไม่เป็นไรเหลือให้เซเบอร์อีกเยอะอยู่ ไอ้เหี้ยเบล
เยอะอยู่
มาทำเหี้ยอะไร
อืม
ไอ้ลุงแก่ๆก็อยู่บนรถไฟไปไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยูโฟเรียตอนนี้ก็อยู่บนรถไฟไป ข้ามเลยนะ
อืม
เนี่ย
อุ้ยเหี้ยเยอะจังอะ
ปัง
อืมเว้ย
มาเป็นครอบครัวเลยเว้ย
อืม
มึงใครเนี่ย
เออ
ลูก้าไงลูก้าโหดนะเว้ย
เดี๋ยวมันตัวหน้าตู้หมดเลยไม่ใช่เหรอ